คุณจีเลย
นี่นะ
จะรีบไปไหนเนี่ย
ก็นี่เรวดีอยู่เนี่ย
เบา
เบา
นางกำลังพักอยู่
อ๋อ
เราต้องจับทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องตามให้มันยืดเยื้อ
แล้วทำไงอะ
ดูสัญญาณมือแล้วกัน
สัญญาณ
ถ้าบอกทำอย่างนี้ คือเดินหน้า
คือ อ๋อเดินหน้า
แต่ถ้าทำอย่างนี้ คือหยุดทันที
อ๋อ
ไป
เดินหน้าเดินหน้า ขี้หมา ขี้หมาขี้หมา
ใช่ปะวะ
ใช่ย้ายมาดูดิ
น้ำจะแย่แล้ว
ทำไมอ่ะ
อยู่ในความสงบ
รู้แล้ว
ใช่ป่ะ
ไม่
ไม่แน่ใจ ขี้
เอาไงอย่าเหยียบไปทางอื่นอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อย่า ระวัง
เหยียบ
ระวังเหยียบ
แล้วมึงไม่กวาดที่ไหม
หิวใช่ไหม
ไปฉลาดแน่ไอ้คนเนี้ยอย่าเลวกับเรานะ อย่าเลวกับเรา
มาสักทีเนี่ย
มือไหนเนี่ย
ทางนี้ป่าทางนี้จับ
ไป เห็น
เหมือนตาไม่มาสักทีเลย
ไปข้างในดีจ้ะ
เหลืออีกนิดนึง นะ
ช้าจังเลย ไหนตาเมื่อไหร่
เฮ้ย
จะมาสักที
อาบาท
น้ำจะแย่แล้ว
อย่างนี้หม้อวะ
เฮ้ย หมอบ
หม้อไหนเล่าหม้อ
ให้หมอบ
หม้อแล้ว
หมอบ
หม้อมันมาทำมืองี้
อะไร
อันนี้อะไร อ๋อหมอบ
หมอบ
หมอบ
เข้าใจ โด โดยืนหัวโดขึ้นอย่าทะลึ่งไม่ชอบอ๋อ โอ้โหไอ้กาม
หายผ้าฉันเพล โอ้ย
ไอ้กระดานนี้อะไร
อะไร งูกัด
มาสักที
งูกัด พิษออกอีกเจ้า ดูพิษออก บาบาดเป็นไงบ้าง โอ้
โอ้ย งูอะไรก็ไม่รู้
งูเห่าไง
มันมาที่เนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยเพื่อน เป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร มึงก็บ้วนพิษออกดิงามไง อย่างนั้นเนี่ย
อะไรวะ
เพื่อนดูดพิษ
เข้าไปกัดได้ไงวะ
แมนเหลือเกินนะ ไอ้หล่อจริงๆยิ่งงู
นานจะเจออีกแล้วเนี่ยนางอินตาไม่มาสักที ร้อนก็ร้อน ไหนจะมาสักทีเนี่ย
แม่พนาง พ่อ
ก็ร้อนนะสิถามได้นางอินตาทำไมมาช้าจังเลยหญิงอยากกินอ่ะ
ดูหน้าพ่อแม่พนาง
ผัวที่บ้านกูไม่เห็นตามแบบนี้เลย ตายแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
พรเทพเขาเล่นกันอย่างนี้ป่ะ ลิเกไม่มาตรฐานขี่วนวนวน ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปมอไซค์ด้วย
ยังอีก ยังอีก
นะ
ยังไม่ตามไปอีก
รอแป๊บ แล้วกูจะไปอะไรวะ โอ้ขับมอไซค์หนีไปแล้ว ดู
มีน้ำด้วยเหรอ
ไม่ได้มีความมาตรฐานเลย เล่นเรือขับเป็นโลลิเกได้
เออ
หาย ไปหมดแล้วสมอง
นางเอกขับมอไซค์
ลิเกก็ขับเรือ
จะไปยังไงอ่ะ
เหนื่อยใจกับไอ้พวกนี้
ไปดิ เดี๋ยวไม่ตามไปอีก
ไอ้จะไปทันเขาไหมน่ะ
ก็หาอะไรขับไป ขับอะไร
ขับสเลด
มึงขำไม่ตัวเอง เอ้ย
เออขับอะไรอ่ะ
ขับเสพา รอด้วย
มาตรฐานลิเกไทยครับ เออเฮ้